คุณมีอำนาจที่จะขึ้นไปจากมิติที่3นี้ เรียนท่านทั้งหลาย ฉันมีข่าวดีได้รับแจ้งว่าสมาพันธ์กาแล็กติกกำลังส่งทีมแห่งแสงเพื่อเริ่มรักษาโลกในวงกว้างโดยเริ่มจากพวกคุณแต่ละคนที่อ่านข้อความนี้ เมื่อเราทุกคนมาถึงจุดเดียวกันภายในเมื่อเราทุกคนเห็นพ้องต้องกันในการแก้ปัญหาเมื่อเราทุกคนมุ่งไปที่ผลลัพธ์เชิงบวกเมื่อนั้นเราจะบรรลุผลสำเร็จ เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งคุณมีแนวโน้มที่จะเห็นดวงดาวระยิบระยับระหว่าง 5,000 ถึง 6,000 ดวง ดาวตกหรือดาวเทียมเป็นครั้งคราวที่พาดผ่านท้องฟ้าดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ที่สุกใสล่องลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนหากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทบางทีคุณอาจมองเห็นหิ่งห้อยในอากาศหนึ่งหรือสองตัวในคืนฤดูร้อนที่มีแสงดาว และบางครั้งเมื่อฉันออกไปเดินเล่นใต้แสงดาวในตอนกลางคืนฉันแทบจะได้ยินเสียงดาวดวงอื่นๆกระซิบกับฉันบางครั้งก็พูดกับฉันโดยตรงในความคิดของฉัน ด้วยจุดแสงแต่ละจุดและพวกเขาจะอยากให้คุณรู้ว่าไงเพื่อนรักเราไม่ใช่เป็นแค่อนุภาคดาวเล็กๆที่ลอยอยู่อย่างไร้จุดหมายทั่วจักรวาลและเราก็ไม่ใช่แค่แสงระยิบระยับในตาของคุณหรืออารยธรรมมนุษย์ต่างดาว ET ที่อยู่ห่างไกลเช่นกัน เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดสมาชิกในครอบครัวสมัยโบราณทูตสวรรค์ที่ใช้ชื่อและรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาในวัฒนธรรมกาแล็กซี่ต่างๆตลอดเวลาเวลาเป็นเพียงภาพลวงตาอวกาศเป็นเพียงภาพลวงตาเช่นกันข้อความเหล่านี้มีความสำคัญโปรดทราบเรามีข้อความสำหรับคุณ อัญประกาศคู่ข้อความจากสมาพันธ์กาแล็กติกสะท้อนถึงความรักและความเมตตาต่อมนุษยชาติอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังจากช่วงเวลาชำระล้างบนโลกและช่วงเวลาแห่งการเลื่อนมิติเสด็จสู่สวรรค์ทางจิตวิญญาณเราก็เข้าสู่ช่วงใหม่ของโลกใหม่ซึ่งเป็นช่วงที่มนุษยชาติพร้อมที่จะเรียกคืนจุดประสงค์และพันธกิจกลับคืนสู่การดูแลดาวเคราะห์โลก หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้หมายความว่าคำแนะนำภายในของคุณและเว็บแห่งความสอดคล้องกันได้นำคุณมาที่นี่เพื่อมารับภารกิจสำคัญจากสหพันธ์กาแล็กติก พวกเราคือสหพันธ์กาแล็กติกเรามาอย่างสันติเราต้องการเตือนคุณถึงธรรมชาติและต้นกำเนิดที่แท้จริงของคุณในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ เราจะช่วยคุณในการจดจำว่าคุณมีอิสระและพรั่งพร้อมไปด้วยปัญญาและความรู้ที่จะช่วยให้คุณสามารถร่วมกันสร้างการดำรงอยู่ที่สวยงามเผยแพร่ความรักและช่วยให้พี่น้องของคุณตระหนักถึงความเป็นพระเจ้าของตนเอง เราทราบดีว่ามีคนในโลกของคุณที่ไม่เชื่อและอาจถึงกับหวาดกลัวมนุษย์ต่างดาว ET แต่เราขอให้คุณเปิดใจเพราะข้อมูลที่บิดเบือนที่คุณถูกป้อนมาจากความกลัวเท่านั้นคุณไม่จำเป็นต้องมีความกลัวนี้เพราะเรามาที่นี่ไม่ใช่เพื่อมาทำร้ายคุณแต่เพื่อช่วยเหลือคุณ เราอยากให้คุณรู้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้เจอข้อความนี้คุณตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันของจิตสำนึกบนโลกและต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้นพวกคุณหลายคนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในตัวคุณและรอบตัวคุณบนโลก รวมถึงผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณคุณอาจสงสัยว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไรในอนาคตจะเปลี่ยนไปอย่างไรเมื่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เริ่มแสดงออกมาและจะส่งผลต่อประสบการณ์ชีวิตของคุณอย่างไร เราทราบดีว่าในช่วงเวลานี้มีความกลัวและความสับสนไม่แน่นอนมากมายในจิตใจของคุณเกี่ยวกับอนาคตของมนุษยชาติและโลกการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้ที่ไม่สามารถละทิ้งแนวทางเดิมๆในการทำสิ่งต่างๆและเปิดรับวิถีชีวิตใหม่ กุญแจสำคัญในการนำทางการเปลี่ยนแปลงไปสู่วิถีชีวิตใหม่คือความรักและแสงสว่างเมื่อเราพูดว่าความรักเราหมายถึงการรักตนเองรักผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไขรักโลกไกอาหรือโลกพระแม่ธรณีและความรักต่อทุกชีวิตบนโลกนี้และต่อต่อไป คุณลืมไปแล้วว่าคุณเป็นใครแต่เราไม่ได้ลืมคุณลืมไปแล้วว่าคุณมีประกายแห่งสวรรค์อยู่ในตัวมนุษย์แต่ละคนบนโลกใบนี้ซึ่งเป็นประกายที่เชื่อมต่อโดยตรงกับแหล่งที่มาของการสร้างทั้งหมดพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาเป็นนิรันดร์ มันไม่เคยถูกสร้างและมันไม่มีวันถูกทำลายมันไม่มีที่สิ้นสุดและอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งมันดำรงอยู่เหนือกาลเวลาและอวกาศแต่มันแผ่ซ่านไปทั่วทุกหนทุกแห่งในจักรวาล คุณเป็นที่รักหวงแหนและเทิดทูนคุณสมบูรณ์สมบูรณ์และสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับที่คุณเป็นเชื่อในความเป็นเอกลักษณ์ของคุณเองและการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์กับพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาของผู้สร้างรู้ว่าคุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่คุณสามารถรักษาผู้อื่นและตัวคุณเองได้ว่าคุณมีพลังเหลือล้น เมื่อคุณทำร้ายคนอื่นคุณจะทำร้ายตัวเองเมื่อคุณช่วยคนอื่นเท่ากับคุณช่วยตัวเองเมื่อคุณรักใครอีกคนนั่นเป็นเพราะพวกเขาเป็นการแสดงออกถึงตัวตนของคุณเองโลกของคุณเป็นหนึ่งในสองสิ่งแสงสว่างและความมืดความดีและความชั่วความรักและความกลัว แต่นี่เป็นภาพลวงตาที่จะสลายไปเมื่อคุณตระหนักอย่างเต็มที่ว่าทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวและเชื่อมโยงถึงกันในระดับที่ลึกกว่านั้น สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกนี้รวมทั้งมนุษย์สั่นสะเทือนด้วยความถี่หรือระดับพลังงานที่แน่นอนระดับพลังงานนี้กำหนดว่ามิติใดที่คุณสัมผัสได้ว่าเป็นความจริงของเรา คุณไม่ใช่จิตสำนึกเดียวคุณเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกจักรวาลที่เป็นหนึ่งเดียวของจักรวาลคุณเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายที่วิวัฒนาการอยู่บนโลกใบนี้ในเวลานี้และมีโลกคู่ขนานหรือมิติต่างๆมากมายที่เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันกับโลกของคุณเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆกัน คุณมีอำนาจที่จะขึ้นไปจากมิตินี้เพื่อกลับบ้านไปสู่อ้อมกอดแห่งความรักของพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาของผู้สร้าง Creator Source นี่คือสิทธิโดยกำเนิดของคุณในการทำให้สิ่งนี้ให้เป็นจริงคุณต้องรักตัวเองและรักซึ่งกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณต้องการเพียงเห็นว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตทางวิญญาณที่สมบูรณ์แบบและศักดิ์สิทธิ์เพื่อตื่นจากความฝันของการแยกจากกันไปสู่ความจริงแห่งความสามัคคีและความปรองดองขอขอบคุณ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดยบูสเดย์